วันนี้ครัวไทยมาทำคลิปวาโวคาโดค่ะ ก็มีส่วนผสมนะคะ ก็จะมีส่วนผสมน้ำตาลทรายขาว 250 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็ไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ แล้วก็ผงเบกกิ้งโซดานะคะ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ โนโวคาโดปั่นนะคะ 50 มิลลิกรัมค่ะ แล้วก็ผงฟู 1 ช้อนโต๊ะนะคะ นมสดนะคะ 50 มิลลิกรัมนะคะ แล้วก็แป้งสาลีนะคะ หรือแป้งเค้ก 500 มิลลิกรัมนะคะอะโวคาโด 1 ลูกนะคะ เอาไว้แต่งหน้านะคะ ไข่ไก่ 2 ฟองนะคะ แล้วก็ตีไข่ไก่นะคะ ตีไข่ไก่นะคะ แล้วก็ลงไปเลยค่ะ แล้วก็ตีนะคะ ตีให้มันเข้ากันนะคะ ไข่ไก่นะคะ 2 ฟอง แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปเลยค่ะ ตีลงไปเลยค่ะ ตีตามเข็มนาฬิกานะคะ ตีน้ำตาลทรายให้ละลายค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวใส่แป้งตามนะคะ ตีน้ำตาลทรายให้ละลายก่อนนะคะ
เออ
เพราะเราไม่มีเครื่องปั่นนะคะ เราใช้มือตีนะคะ ตีตามเข็มนาฬิกานะคะ ตีน้ำตาลให้ละลายแล้วเดี๋ยวใส่แป้งลงทีหลังนะคะ ใส่ผงฟูลงไปนะคะ แป้งนะคะ หลังสุดใส่แป้ง แล้วก็ใส่นมสดนะคะ ใส่นมสดลงไปเลยค่ะ ใส่ไปให้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ร่อนแป้งนะคะ อันนี้เข้ากันแล้วก็เดี๋ยวร่อนแป้ง ร่อนแป้งเพื่อให้ฟูนะคะ อันนี้น้ำตาลทราย ผงฟู แล้วก็ไข่ไก่นะคะโซดาด้วยค่ะ ตีตามเข็มนาฬิกานะคะ เพื่อให้ฟูนะคะ เนื้อละเอียดนะคะ แล้วก็ฟูค่ะ ร่อนแป้งไปเรื่อยๆนะคะ ทำให้เนื้อเนียนแล้วก็ฟูนะคะ วิธีร่อนแป้งนะคะ ร่อนไปเรื่อยๆนะคะ จะทำให้แป้งฟูแล้วก็เนื้อเนียนนะคะ ร่อนไปให้หมดนะคะ นี้ก็ร่อนเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเทลงไปค่ะ ทยอยเทนะคะ
เสร็จแล้วแม่
เสร็จแล้วก็ เอามา ผสมกันนะคะ ค่อยๆตักนะคะ ค่อยตักแป้งลงนะคะ แล้วก็คนนะคะ ค่อยๆตักไปเรื่อยๆ คนตามเข็มนาฬิกานะคะ อะโวคาโดนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ 50 มิลลิกรัม อันนี้จะเป็นสีออกเขียวๆหน่อยๆนะคะ อันนี้ ตามเข็มนาฬิกานะคะ ให้เนื้อเนียนเข้ากันนะคะ แล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วนะคะ ชอบเยอะก็ใส่เยอะ ชอบน้อยก็ใส่น้อยนะคะ เนื้อ เดี๋ยวเอาไว้แต่งอีก อันนี้คือส่วนเดียวนะคะ มี4ส่วน ใช้ส่วนเดียวพอนะคะ เดี๋ยวไปนึ่ง น่าทานนะคะ ค่ะ ก็นึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็จะสุกค่ะ มีเนื้อของอะโวคาโดด้วยนะคะ ครึ่งชั่วโมงก็สุกแล้วนะคะ อันนี้ อันนี้ปิดฝานะคะ รอนึ่งนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราแต่งหน้านะคะ ปิดเลยนะคะ ครึ่งชั่วโมงนะคะ นึ่งไว้ ก็จะฟูค่ะ ก็จิ้มดูนะคะ ถ้าไม่มีติดก็คือสุกแล้วนะคะ
ไม่เห็น
อันนี้คือสุกแล้วนะคะ แล้วก็รอให้เย็นประมาณสัก10 นาทีนะคะ ค่อยแกะออกจากพิมพ์นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็แต่งหน้าทีหลังนะคะ แต่งหน้าอีกหน่อยเดียว อันนี้แต่งหน้าเค้กนะคะ ครัวไทยก็แต่งไปด้วยนะคะ วางนะคะ ตามใจเราชอบนะคะ เราจะแต่งยังไงนะคะ ครัวไทยก็แต่งตามนี้นะคะ เค้กอะโวคาโดเสร็จแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ เค้กอะโวคาโดเสร็จแล้วนะคะ ฟูและหวานนุ่มนะคะ น่าทานมากเลยนะคะ อันนี้ครัวไทยทำเสร็จแล้วนะคะ ขอให้ FC ต่างประเทศและ FC ประเทศไทย ให้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจเพื่อทำคลิปต่อไปนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ